ห้องข่าว FM100
สวัสดีค่ะ เข้าสู่รายการห้องข่าว FM100 ค่ะเช้า วันอังคารที่ 19 กันยายน 2566 ดิฉันปริษาการจนกุลดำเนินรายการ คุณอเนกสุริยธงควบคุมเสียงในเช้าวันนี้นะคะ ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน คณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะเช้านี้ไปติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำ การบริหารจัดการน้ำ และก็กรณีที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ไปพูดคุยกับท่านผอ.สุดชาย พรหมมลมาศ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 1 เชียงใหม่ ตอนนี้อยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
ครับ สวัสดีครับ คุณกิ่งครับ ผมสุดชาย พรหมมาศ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 1ครับ
ค่ะผอ.คะเรื่องของสถานการณ์น้ำก่อนละกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ยังมีฝนอยู่เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะของเชียงใหม่แล้วค่ะ
นับเป็น นิมิตหมายที่ค่อนข้างดีที่เราคาดการณ์ว่า
ค่ะ
เอลนิโญหรือฝนน้อยมันจะมาเร็วนะฮะสังเกตเมื่อเดือนสิงหาเนี่ย
อืม ค่ะ
ฝนแทบไม่มีเลยที่ในจังหวัดเชียงใหม่เรา แล้วก็ภาคเหนือเราก็ ภาพรวมทั้งหมดก็น้อยกว่า ค่าเฉลี่ยไปตั้ง 30%
ค่ะ
แต่ว่าพอมา กันยาภายใน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วกับสัปดาห์นี้ก็เริ่มเห็นฝนตกลงมานะครับ แล้วก็เมื่อวันสองวันก่อนเนี่ยฝนตกค่อนข้างหนัก
ค่ะ
เมื่อเช้าที่อินทนนท์นี่ตกตั้ง160
อืม
มิล
ค่ะ
นะความหมายก็คือว่าถึงฝนถึงจะมาช้าหน่อย แต่ก็เริ่มมาแล้ว
อืม
ความหมายต่อมาก็คือ สิ่งที่เราคาดการไว้ก็คือเราอยากให้พี่น้องเกษตรกรซึ่งเป็น รอคอยฝนเพื่อจะได้ทำข้าวนาทำข้าวนาปีเนี่ยเราใช้น้ำฝนเป็นหลักเนี่ยก็จะได้
ค่ะ
ทำการข้าวได้อย่างเต็มศักยภาพนะครับ
ค่ะ
และขณะเดียวกันเนี่ย ในส่วนที่เขื่อนของเราที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย เราก็ได้หยุด ส่งน้ำไว้ก่อนเพื่อจะได้เก็บน้ำไว้ให้มากที่สุด
อืม
เนื่องจากสถานการณ์ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ ให้คำพยากรณ์ว่า 67 เนี่ยจะเป็นสถานการณ์เอลนิโญหรือฝนน้อยหรือแล้งนะครับ
ค่ะ
ดังนั้น มีฝนช่วงนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็สถานการณ์ของเขื่อนขนาดใหญ่เราเนี่ยน้ำก็ไหลเข้าค่อนข้างดีฮะเฉลี่ย
อืม
วันละ 3-5 ล้าน อย่างเช่นเขื่อนแม่งัดเนี่ยครับ
ค่ะ
จากวันที่เคยให้มาถึงแล้วมาถึงวันนี้ตอนนี้เรามีน้ำถึง240
ค่ะ
ล้านแล้วนะครับ
อื
หรือไปคิดเป็น
ม
90% แล้วครับ ความหมายจากนี้ไปก็ความมั่นคงทางน้ำซึ่งเราจะต้องใช้ในกิจกรรม
ค่ะ
แล้งหน้าเนี่ยก็รู้สึกมั่นคงมากนะฮะมีน้ำอยู่ในเขื่อนแม่กวงก็ดีเช่นกันครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
มีประมาณ152 ล้านหรือ 58% นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับของเขื่อนขนาดใหญ่ขนาดกลางเรามีน้ำรวมทั้งหมดประมาณ94
ค่ะ
ล้าน หรือ 67% ขนาดเล็กทั้งหมด190
ค่ะ
แห่งก็มีประมาณ56 ล้านหรือ 56% ก็คิดว่า 1 พฤศจิกา
ค่ะ
ถ้าฝนยังทยอยเข้ามานะครับแม่งัดนี่คงมีโอกาสเต็ม 100% ก็คือ
อืม
265 ล้าน แม่กวงน่าจะมีน้ำอยู่ประมาณสัก180 ล้าน
ค่ะ
โดยประมาณ เพราะว่าความ แน่นอนของลมฟ้าอากาศเนี่ยบางทีก็พยากรณ์ได้ยากนิดหนึ่งแต่ เดือนนี้ฝนมาแล้วนะครับก็ถือว่าดีครับพี่น้องประชาชนก็เกษตรกรก็ได้ทำนากันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในส่วนอื่นๆก็พื้นที่การเกษตรก็ดีครับก็ เริ่มใช้น้ำฝนกันไปละนะฮะ
อืม
ทางที่ผมเคยนำเรียน คุณกิตและท่านผู้ฟังว่าทีนี้เราจะเริ่มให้
ค่ะ
ใช้น้ำฝนเป็นหลักเลยนะครับช่วงนี้ครับ
ค่ะสำหรับน้ำปิงตอนนี้เรา ให้ใช้น้ำในลำน้ำธรรมชาติตอนนี้เป็นหลักอยู่ใช่ไหมคะผอคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ถูกต้องครับฝนด้วยฮะใช้ฝนลงพื้นที่การเกษตรทั้งหมดนะครับ
อืม ค่ะเพราะฉะนั้นในส่วนของ ฝายต่างๆก็คือเรากักน้ำไว้ในลำน้ำปิงใช่ไหมคะผอคะ
ครับ ตอนนี้ ที่เราเคย นำเรียนว่า
ค่ะ
ฝายทั้งหมดนะครับ13แห่งเนี่ยเราจะกักให้เป็นแก้มลิงไว้ทั้งหมดตอนนี้เมื่อฝนมา น้ำก็มานะครับทีนี้น้ำที่มีก็จะไหลผ่านอาคารที่
อืม
เราทำการกักเก็บไว้ก็จะล้นข้ามไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้อย่างวันนี้ฮะมีน้ำแม่น้ำปิงผ่านที่สถานี
อ๋อ
P1 ที่สะพานนวรัตน์100ลูกบาศก์160
ค่ะ
ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับก็คือ
ค่ะ
ยังรับน้ำได้อีกสบายๆก็ประมาณ450ก็ตอนนี้น้ำปิงมีประมาณ1 ใน 3ที่จะ เต็มตลิ่งนะฮะก็สบายๆนะครับครับผมตอนนี้น้ำที่
ค่ะ อืม
ไหลลงไป ทยอยลงไปเรื่อยๆจนถึงจอมทองเนี่ยแล้วก็ลงภูมิพลไรที่ดอยเต่านะครับ ก็สามารถพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะยิ่ง ลงสูบน้ำด้วยไฟฟ้าถึงด้านท้ายๆเนี่ยก็สามารถใช้ได้อย่างเต็มที่นะครับก็ถือว่าสถานการณ์ดีมากครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ มาเรื่องของกรณีที่ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะลงพื้นที่แล้วก็มาตรวจติดตามอะไรยังไงบ้างคะท่านผอคะ
ครับ ท่านนายกกับทางคณะรัฐมนตรีบางส่วนนะครับเมื่อวันที่16กันยาที่ผ่านมาคือวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับก็มาพร้อมกับท่านรัฐมนตรีหลายท่านนะครับ คือท่านรัฐมนตรีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านอนุชานาคาศัย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็ท่านสสในพื้นที่ของ พรรคเพื่อไทยสองท่านที่มาร่วมด้วย
ค่ะ
ท่านก็มาตรวจเยี่ยม เรื่องสถานการณ์ การผันน้ำ
อืม
มาให้กับเขื่อนแม่กวงเรานะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตนำเรียนอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
เดิมเขื่อนแม่กวงเนี่ยก่อสร้างเสร็จเมื่อปี36เนี่ย ศักยภาพของ การเก็บกักเนี่ยเราออกแบบไว้ประมาณ263ล้าน แต่น้ำปีที่ไหลเข้าได้ประมาณ180 ล้าน บางปีก็น้อยกว่า
ค่ะ
ดังนั้น เขื่อนแม่กวงก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำไม่เคยเต็มเขื่อนจะเต็มเขื่อนก็ต่อเมื่อมีพายุจรเข้าหนักๆเมื่อปี 48 เมื่อปี 54 เต็มแค่ประมาณ2ครั้งเอง
ค่ะ
นะครับตอนนี้อย่างเงี้ยฮะ ก็เลยเกิดแนวคิดโดยนำน้ำ จากที่ไม่มีเขื่อนก็คือลำน้ำแม่แตง มีน้ำปีเนี่ยประมาณ600 ล้านโดยประมาณ
อืม
ช่วงเวลาหน้าฝน น้ำหลากมาก็จะเข้าสู่ตัวเมือง อาจจะเกิดการ ท่วมตลิ่ง นะฮะในตัวเมืองก็จะเกิดปัญหาก็เลย
ค่ะ
คิดว่าจะต้องเอาน้ำส่วนหนึ่ง ของแม่แตงช่วงหน้าฝนนะฮะช่วงหน้าฝน เอามาเก็บไว้ที่แม่งัดแล้วก็ไปต่อมาที่แม่กวง
ค่ะ
ปีละประมาณ160 ล้านเพื่อจะให้เขื่อนแม่กวงมีน้ำอยู่ตลอด นะครับทีนี้การขุดอุโมงค์เนี่ยก็เริ่มไปโดยตามลำดับ ตอนนี้ มี4ช่วงนะฮะเสร็จไปแล้ว2ช่วงยังค้างอีก2ช่วง ซึ่งท่าน อธิบดีประพิจารมาอธิบดีกรมชลประทานก็รายงานท่านนายกว่า คาดว่าอุโมงค์ผันน้ำเนี่ยจะแล้วเสร็จอีก2ปีข้างหน้า
ค่ะ
หรือประมาณปี68นะครับ ท่านนายกก็ รับทราบแล้วขอแล้วก็ท่านก็ขอให้ทางกรมชลประทานเร่งรัดการดำเนินการ ให้เร็วที่สุดด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ท่านก็ แวะเยี่ยม พี่น้อง ซึ่งเป็นชาวประมงในเขตในบริเวณนั้นท่านก็สอบถามเรื่องการจับปลาแล้ว
ค่ะ
ก็ขอคำ ให้คำแนะนำว่าอย่าไปใช้ ตะข่ายที่มันตาเล็กนะ
อืม
ให้ลูกปลามันรอดไปบ้างแล้วก็ บอกให้ท่านรัฐมนตรี อนุชานาคาศัยเนี่ย ช่วยเอาพันธุ์ปลามาปล่อยที่เขื่อนแม่กวงด้วยนะครับวันนั
อืม้
นในภาพใหญ่ๆก็บอกว่า อีกสัก2ปีเนี่ยเขื่อนแม่กวงก็จะมีน้ำก็จะสามารถสนับสนุนเรื่อง
ค่ะ
การจากที่ พื้นที่การเกษตรของแม่กวงเนี่ยประมาณ 17,000 ก็จะกลายเป็น 70,000 นะครับ
อืม
นะฮะของแม่กวงนะแม่กวงเลยแล้วก็
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเราเอาน้ำของแม่แตงมานะครับ เราก็จะคืนเข้าไปในช่วงแล้ง
ค่ะ
จากแล้งของแม่แตงโครงการแม่แตง ก็จะคืน เอาน้ำไปใส่คลองของชลประทานแม่แตงเขาจะได้น้ำพื้นที่การเพาะปลูกเพิ่มอีกประมาณ 14,000 ไร่ในช่วงแล้ง ถ้าโครงการแล้วเสร็จทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการรายงานของท่านอธิบดีพระพิจันมารายงานกับท่านนายกครับ
อืม ค่ะ ซึ่ง ในส่วนนี้ตามแผนเนี่ยก็คือ อาจจะกำหนดเสร็จแน่นอนใช่ไหมคะผอคะอีก2ปี
คือพอ มันจะเหลือแค่2ช่วงเนี่ยการเร่งรัดการดำเนินการเนี่ย
ค่ะ
ก็จะต้องเร่งทำไปในช่วงที่ ท่านอธิบดีกรมชลประทานไปรับปากท่านนายกไว้นะครับต้องระดมสรรพกำลังทุกอย่างเพื่อจะทำให้มันเร็วขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
ถึงแม้เราจะมี เป้าหมายว่าจะเสร็จภายในปี 2570 ก็จะทำให้ล่นระยะมาอีกสัก2
ค่ะ
ปี นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับ
อืมค่ะเพราะว่าผลประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นกับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็กลุ่มการในส่วนของการใช้น้ำทั้งหมดนะคะผอคะ
ถูกต้องครับถ้าทางด้านฝั่งตะวันออกของลำน้ำปิงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
โดยเขื่อนแม่กวงเนี่ยเป็น เขื่อนที่มีเป็นเขื่อนขนาดใหญ่ หลังจากเรา ให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้ทำการเพาะปลูกแล้ว ส่วนอื่นๆก็จะมีด้วยนะครับเช่นการประปานี่ถือว่าเป็นหลักส่วนหนึ่งเลยเพราะว่าการประปาเนี่ย
อืม
มี โรงสูบมาสูบอยู่ที่เขื่อนแม่กวงเลยความมั่นคงทางด้านน้ำสะอาด
ค่ะ
ทางฝั่งตะวันออกทั้งหมดเนี่ยก็จะมีความมั่นคง หมายความว่าพี่น้องประชาชนที่ใช้น้ำประปาก็จะมีการขาดแคลนนะมีน้ำสะอาดใช้ตลอดทั้งปีนะครับ แล้วก็ จากการ คาดการณ์ว่า ทางด้านนิคมอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นเฟส2เนี่ย ก็น่าจะ มาใช้น้ำของเขื่อนแม่กวงนี่ด้วย เพราะด้านท้ายจะไปเชื่อมต่อกับนิคมอุตสาหกรรมลำพูนครับอันนี้ก็จะถือว่าเป็นความมั่นคงให้กับทางด้านอุตสาหกรรมภาคอุตสาหกรรมด้วย นะครับ
อืม
กรณีนี้นะครับ
ค่ะ แล้วส่วนเรื่องของพันธุ์ปลาที่จะมาปล่อยที่เขื่อนแม่กวงเนี่ยล่ะคะผอคะ
<laughs> อันนี้ ผมขออนุญาตจริงๆครับท่านผู้ฟังจริงครับว่าน่าจะเป็นหน้าที่ของกรมประมงหรือประมงจังหวัดนะครับถึงคาดการณ์ว่าจะต้องนำ
ค่ะ อื ม ค่ะ
พันธุ์ปลามาปล่อย เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรพื้นบ้าน ประมงพื้นบ้านจะได้มาทำการจับเอาไป ขายดำรงเลี้ยงดำรงชีพไปนะครับอันนี้นะครับ
อืม ค่ะก็ต้องเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งนะคะแต่ว่าก็มาใช้ประโยชน์ในพื้นที่เหมือนกันนะคะแล้วก็ เป็นประโยชน์กับพี่น้องที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรหาปลาใช่ไหมคะผอคะ
ใช่ครับครับประมงพื้นบ้านนะที่มาหาปลาในตัวเขื่อนแม่กวงเราครับครับผม
อืม ค่ะ ค่ะแล้วปลาเขื่อนนี้ก็รสชาติดีด้วยนะคะผอคะ <laughs>
<laughs> ครับผม
ค่ะ
จะมีแต่ก็ว่านอกจากนักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวชมทัศนียภาพยาม ช่วงเช้ากับช่วงเย็นแล้ว
ค่ะ
ก็จะมีร้านอาหารตรงหัวมุมเขื่อน รู้สึกจะเป็นร้านที่ยอดนิยมของนักท่องเที่ยวนะครับ
อืม ค่ะ
มีทำอาหารได้อร่อยดีครับ
ค่ะ อืม
ครับผม
ค่ะเพราะตอนนี้ก็คือเรื่องของน้ำเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงแล้วนะคะเพราะว่าฝนช่วงนี้เข้ามาแล้วก็เติมน้ำในเขื่อนค่อนข้างเยอะนะคะผอคะ
ครับผมนำเรียนในเบื้องต้นไงฮะว่า
ค่ะ
เราคาดการณ์ว่าเอลนีโญที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยประกาศไว้น่าจะเร็ว เรายังคาดการณ์ไปด้วยซ้ำว่า กันยานี้น่าฝนก็จะน้อยไปอีกแต่เมื่อเห็นฝนมาภายใน
อืม
สัปดาห์ที่แล้วกับสัปดาห์นี้เราก็ใจชื้นเลย
ค่ะ อา
นะครับความหมายก็คือเมื่อมีฝนเมื่อไหร่เนี่ยเขื่อนจะต้องเก็บ น้ำทุกหยดไว้เลยนะครับเขื่อนไม่ว่าขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยเป็นที่เข้าใจกันเลยว่า
ค่ะ
เอลนิโญปีหน้าซึ่งเขา คาดการณ์ไว้ค่อนข้างชัดเลยว่าฝนน้อยแน่นอน
อืม
ดังนั้น เครื่องมือของกรมชลประทานที่มีอยู่ในเขตจังหวัดเชียงใหม่ ทั้งหมดเนี่ยจะต้องรู้เลยว่าต้องกักไว้เลย
ค่ะ
เพื่อแล้งหน้าจะได้มีน้ำใช้แน่ๆถูกหมายความว่าถึงแม้ จะไม่พอสำหรับการเกษตรก็ต้องขอร้องขอพี่น้องประชาชนพี่น้องการเกษตรกรนะครับว่าขอทำการงด
อืม
แล้วก็ มาตรการที่เคยนำเรียนไว้เรามี เงินงบประมาณสำหรับการจ้างพี่น้องเกษตรกรประมาณ 6,000 อัตรานะครับด้วยวงเงินประมาณสัก360ล้านบาท
ค่ะ
จะให้ช่วยพี่น้องเกษตรกรซึ่งอยู่ในพื้นที่งานชลประทานที่บริเวณใกล้เคียงท่านนะเข้ามาเป็น
อ๋อ
แรงงานเราประมาณ3 เดือน 4 เดือนในช่วงแล้งที่ท่านไม่สามารถปลูกพืชฤดูแล้งได้อย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในมาตรการที่
ค่ะ
สำนักงานชลประทานที่1ได้ นำเรียนไว้นะครับว่า
อืม
พอได้งบประมาณปีนี้งบประมาณ67อาจจะล่าช้าไปนิดหนึ่งเพราะว่ารัฐบาลยังไม่ได้ประชุมเรื่องงบประมาณปี67อาจจะล่าช้าออกไปนะครับอันนี้ก็เลยว่าน่าจะประมาณสักเดือนมีนานะครับงบประมาณ
ค่ะ อืม
ปี67น่าจะเริ่มใช้ได้ประมาณนี้ครับพอดีฮะได้เข้าแรงพอดีแรง 67พอดีครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าปีนี้เนี่ยตอนนี้น้ำจะค่อนข้างเยอะแต่ว่าเรายังขอความร่วมมืออย่างเช่นเรื่องของการงดปลูกข้าวนาปรังอยู่ใช่ไหมคะผอ
สิ่งที่แน่ๆเลยนะฮะ
ค่ะ
ตัวที่อย่างของ แม่งัดกับแม่แตงเนี่ย
ค่ะ
เดิมในช่วงแล้งเนี่ย ถ้าคาดการณ์ว่าน้ำมันจะน้อยเนี่ย เราจะขอทำการให้พี่น้องเกษตรกรช่วยงดก่อนนะครับ
ค่ะ
การทำนาปรังพูดง่ายๆ
ค่ะ
แต่ถ้าสถานการณ์เนี่ย ดีขึ้นมาเนี่ย ก็จะสามารถเรียกการพี่น้องเกษตรกรบางจุดที่อยู่ใกล้น้ำและสามารถส่งน้ำไม่ได้นะครับในบางจุดเนี่ย
อืม
ที่เคยได้ทำ ข้าวนาปรังอาจจะได้ทำ
อื
นะครับอันนี้ผมใช้ว่าอาจจะได้ทำแต่ต้องขึ้นกับการประชุมในพื้นที่นะครับแต่ละพื้นที่
ม
แต่ของแม่กวงเนี่ย
ค่ะ
เราต้องขอให้พี่น้องเกษตรกร งดเลยนะครับเพราะว่าเชื่อว่าน้ำอาจจะไม่พอในแล้งนี้ นะครับหมายความว่าแล้ง67นะครับแล้ง 67ที่มาถึงแต่อย่างไรก็ดีครับ
อืม ค่ะ
ทุกอย่างนี้ก็จะเกิดขึ้นจากการประชุมหาข้อสรุปร่วมกัน นะครับหาข้อสรุปร่วมกันก่อนที่จะแต่ว่าเมื่อการคาดการณ์ว่าจะแล้งเราก็ต้อง
ค่ะ อืม
ป้องปรามไว้ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้พี่น้องรีบ
ค่ะ
ลงมือทำเสร็จผลนาปีเสร็จก็จะ ปลูกนาปรังละอะไรเงี้ยนะครับเราก็ต้องรีบปรามไว้ก่อนเพื่อไม่ให้พี่น้องเกษตรกรได้
อืม
รับความเสียหายหรือเสียเงินลงทุนไปในอนาคตข้างหน้านี้นะครับอันนี้ก็ต้องแจ้ง
ค่ะ
สถานการณ์ การเพาะปลูกในพื้นที่ชลประทานไว้ก่อนนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเกษตรกรที่ปลูกข้าวนาปรังที่อาจจะต้องงดรวมไปถึงพืชหน้าแล้งต่างๆก็รอเรื่องของการจัดสรรงานใช่ไหมคะผอที่จะมีขึ้นในช่วงหน้าแล้งเนาะ ค่ะ
ใช่ครับ 1 พฤศจิกาจะเป็นตัวชี้วัดว่า
ค่ะ อ่า
สามารถดำเนินการได้หรือไม่นะครับ
ค่ะ
1 พฤศจิกา66ที่ถึงนี้ครับ
อืม ค่ะ1 พฤศจิกาคือเราจะสรุ
ก็สิ้นสุดนะ ถูกต้องครับหมายว่าสิ้นสุดฤดูฝน
ปน้ำ ค่ะ
ครับก็รู้เลยฮะว่าน้ำในเขื่อนใหญ่กลางเล็ก จุดใดที่เต็ม อาจจะทำได้จุดใดที่ไม่เต็มอาจจะของด
อืม
นี่เป็นที่ที่ไปไม่ใช่เป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่แต่ละพื้นที่ก็จะเริ่ม ประเมินสถานการณ์ของตัวเอง นะครับ
อืมค่ะ
ในเคสที่จะเกิดขึ้นในหลังที่1 พฤศจิกาที่ถึงนี้ครับ
ค่ะค่ะพอช่วงนี้แล้วฝนที่ตกลงมา ตอนนี้อย่างต่อเนื่องเรื่องของ สถานการณ์น้ำท่วมหรือว่าเราต้องไปช่วยเหลือเรื่องของเครื่องสูบน้ำมีบ้างไหมคะมีการร้องขอไหมคะผอ
ตอนนี้ส่วนที่ป้องกันเรื่องอุทกภัยตัวเมืองเชียงใหม่ในเขตชายแดนก็ตั้งเครื่องสูบน้ำไว้ทั้งหมดแล้วนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเวลาฝนตกหนักตกแช่อยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงแถวดอยสุเทพนี่ก็จะหลากเข้าสู่ตัวเมืองเร็วทีนี้คลองแม่แตงเนี่ยต้องทำตัวเป็นคลองระบายน้ำนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ทำให้มันว่างแล้วก็รับน้ำห้วยแก้วกับห้วยชะเคียน
ค่ะ
ลงแล้วก็เอาออกไปด้านท้ายทันทีไม่ให้เข้าสู่ตัวเมืองนะครับแล้วก็
อืม
ในขณะเดียวกันไอ้ตัว ถ้าน้ำในคลองมีมากเครื่องสูบน้ำที่มีอยู่ก็จะเริ่มสูบน้ำแทนที่จะไหลลงมาตามปกติที่คลองมันว่างคลองมันเต็มแล้วก็สูบใส่เพื่อระบายออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุดนะครับในขณะเดียวกันในตัวพื้นที่ในเขตตัวเมืองเชียงใหม่เช่นพื้นที่ลุ่มต่ำป่ากาดก้อม
ค่ะ อืม
ประตูหายาอะไรพวกนี้ที่น้ำท่วมประจำเลยเนี่ย
ค่ะ
ทางเทศบาลทางอบจ.นะครับหน่วยงานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องปภ.เนี่ยก็ตั้งเครื่องสูบน้ำไว้ในเขตตัวเมืองไว้ทั้งหมดเช่นกันพอเอาระบายลงของแม่ข่าก็จะไปลงไปที่ประตูระบาย ดอนชัยหนองตรงป่าแดดว่ากรมชลประทานโดยโครงการส่งน้ำสายแม่แตงก็จะปล่อยน้ำหรือปล่อยน้ำแม่ข่าลงลำน้ำปิงทันทีถ้าน้ำปิงสูงกว่าเราก็จะสูบจากคลองแม่ข่าระบายออกด้วยอย่างรวดเร็วเช่นกันครับตอนนี้ความพร้อม 100% นะครับ
ค่ะค่ะสุดท้ายค่ะพอมีประเด็นไหนเพิ่มเติมอยากจะฝากนะคะเรื่องการใช้น้ำช่วงนี้ค่ะผอคะ
ครับถึงแม้ว่าช่วงนี้เราจะเริ่มเก็บน้ำได้ตามที่เราต้องการแล้วในบางส่วนในบางเขื่อนนะครับแต่บางเขื่อนก็ยังน้ำก็ยังไม่ไหลเข้าเท่าไหร่ ผมก็ยังอยากจะขอให้พี่น้องเกษตรกรตระหนักถึง น้ำที่จะเกิดขึ้น และน้ำที่มีอยู่ในอนาคตแล้ง67เนี่ย ถ้า ยังไม่ได้รับการแจ้งจาก องค์การชลประทานที่อยู่ในพื้นที่นะครับว่า ท่านสามารถจะปลูก ข้าวนาปรังได้หรือท่านสามารถปลูกได้ก็ขอให้รับฟังข่าวสารจากองค์การชลประทานในพื้นที่ที่ท่านอยู่นะครับในขณะเดียวกัน
ค่ะ
ช่วงนี้จะมีฝน พี่น้องประชาชนที่อยู่สองข้างแม่น้ำ ลำห้วยต่างๆก็โปรดระมัดระวังนะครับเพราะว่าเวลาน้ำหลากขึ้นมาก็จะทำความเสียหายกับทรัพย์สินที่ท่านมีอยู่นะครับขอให้ท่าน เก็บของสำคัญไว้ขึ้นที่สูงไว้นะครับแล้วก็ ถ้ามีเหตุการณ์ จะขอความช่วยเหลือเดี๋ยวจะไปหาเจ้าที่ชลประทานซึ่งอยู่ใกล้ บ้านท่านนะครับเพื่อจะ ประสานขอเครื่องสูบน้ำนะครับหรือเจ้าที่ให้ไปช่วย เรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมหรืออย่างไรก็ตามทางสำนักงานชลประทานที่ 1ยินดีครับ
ค่ะค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะผอ.คะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผอ.สุดชายพรหมมลมาศผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่1เชียงใหม่นะคะกับสถานการณ์น้ำการบริหารจัดการน้ำความคืบหน้าอุโมงค์ผันน้ำนะคะแล้วก็กรณีที่ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะนะคะก็ลงพื้นที่รับฟังการบริหารจัดการน้ำในเขื่อนแม่กวงอุดมธาราอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงของฤดูฝนนะคะมีฝนตกลงมาต่อเนื่องก็ทำให้เขื่อนขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็กก็มีปริมาณน้ำที่ไหลเข้าเขื่อนเพิ่มขึ้นค่ะณวันที่1พฤศจิกายนเราจะทราบนะคะว่าปริมาณน้ำเน็ตคือล่าสุดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็จะสามารถบริหารจัดการน้ำในช่วงหน้าแล้งต่อไปอย่างไรนะคะส่วนความคืบหน้าการก่อสร้างอุโมงค์ผันน้ำแม่งัดแม่กวงตอนนี้ก็ดำเนินการแล้วเสร็จไปกว่า78%แล้วคาดว่านะคะจะเสร็จสิ้นนะคะในปี 2570 ค่ะก็จะทำให้การบริหารจัดการน้ำให้เกษตรกรสามารถทำนาปรังได้นะคะหรือว่าส่งน้ำไปยังนิคมอุตสาหกรรมได้นะคะก็นายกรัฐมนตรีรับฟังปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานแล้วก็ จะผลักดันโครงการให้สำเร็จตามแผนที่กำหนดไว้นะคะรวมไปถึงบอกว่าจะมีการปล่อยพันธุ์ปลาที่เขื่อนแม่กวงเพิ่มนะคะเพื่อเป็นการเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำแล้วก็รักษาระบบนิเวศด้วยนะคะก็เป็นสถานการณ์น้ำแล้วก็การเดินทางลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาค่ะและเช้านี้หมดเวลาของรายการห้องข่าว FM100 แล้วนะคะลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
ห้องข่าว FM100